เปิดหน้ายางวันนี้ เปิดหน้ายางครับ มาดูการเปิดหน้ายางกัน ยางใหม่ เปิดแผลได้เนียนมาก สุดยอดไปเลย เปิดหน้ายางวันนี้ เริ่มไล่เปิดกันแล้วครับ แต่ละต้น ดูแผลเขาเปิด เนียนมากเลย เริ่มคัด เริ่มคัดเปิดแต่ละต้น ประมาณหน้าหกขึ้นไปครับ หน้าหกเปิดได้หมดเลย หน้า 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 หน้าสี่ หน้าห้าก็เปิดได้ละ เรามาดูการเปิดหน้ายางวันแรกครับ เปิดหน้ายางวันแรก เราจะได้น้ำยางขนาดนี้ เดี๋ยวดูกันเลยครับว่ามันได้เยอะขนาดไหน เนี่ยครับ กรีดเปิดหน้ายาง น้ำยางแต่ละต้นต่างกันนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ฝีมือครับ แต่ละต้นต่างกัน ต้นเล็กเราก็มี ต้นใหญ่เราก็มี ต้นไหนกรีดไม่ได้ก็ไม่กรีด ต้นใหญ่ๆก็ได้เยอะหน่อย น้ำยาง จัดถ้วย เพิ่งจัดถ้วย ได้วันแรก มัด การมัดถ้วยต้นยางเรา แล้วแต่ต้นต่ำต้นสูง ของใหม่เลยครับเนี่ย ปิ๊งๆเลย คุณภาพดีซะด้วยเขียนไว้ กรีดแผลเนียนดีมาก บางต้นก็ออกน้อยครับ ก็ถือว่า ปลูกแล้วได้กรีดนี่ก็ถือว่า สุดยอดครับ เราก็จะมี ตัวรองน้ำยางถ้วย แล้วก็ลวดมัดแค่นั้นเอง ดูการกรีด